โอเว่น ฮาร์กรีฟอดีตกองกลางตัวรับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันว่าทีมเก่าของเขา ไม่จำเป็นจะต้องทุ่มเงินก้อนโตเพื่อขอซื้อเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์เข้ามาเสริมทีมตามข่าวลือเพราะมีตัวท็อปอย่างเอดิสัน คาวานี่อยู่แล้ว คาวานี่เป็นกองหน้าที่พิเศษสุดๆสถิติการทำประตูของเขาเมื่อเทียบกับนาทีที่อยู่ในสนามพิสูจน์ให้เห็นถึงคุณภาพนั้นชัดเจนแล้ว แมนยูจะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อต่อสัญญาใหม่ให้ได้ จริงๆผมก็แอบเห็นด้วยกับพอล สโคลส่วนหนึ่งนะที่บอกว่าคาวานี่อาจจะย้ายออกจากทีมไปเพราะโอกาสลงสนามมีน้อยเกินกว่าความสามารถ แต่ส่วนหนึ่งคือเขาเป็นอาวุธเด็ดของทีมเราเวลาบุกเข้ากรอบเขตโทษด้วยเช่นกัน นอกจากนี้ประสบการณ์ที่เจ้าตัวมีจะช่วยให้กลุ่มวัยรุ่นอย่างแรดฟอร์ด กรีนวูด มาซิยาวเติบโตขึ้นบนทิศทางที่ถูกต้องอีกต่างหาก ฉะนั้นผมจึงอยากแนะนำว่าต่อสัญญากับคาวานี่และเอาเงินไปลงทุนซื้อผู้เล่นตำแหน่งอื่นจะดีกว่า แฟนบอลส่วนใหญ่คงอยากเห็นแฮร์รี่เคนหรือไม่ก็เออร์ลิงฮาแลนด์เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวปีศาจแดงในซัมเมอร์นี้ แต่ในเมื่อเรามีคาวานี่อยู่แล้วเราก็ไม่จำเป็นจะต้องเสียเงิน100ล้านปอนด์ด้วยซ้ำ ตำแหน่งที่โซชาควรจะทุ่มเงินก้อนโตเพื่อหาคนเก่งเข้ามาเสริมทัพเพิ่มก็คือปีกขวา มิดฟิลด์ตัวกลางและเซนเตอร์แบ็ก เพราะถ้าเรากล้าให้โอกาสคาวานี่ลงเล่นเต็มๆในฤดูกาลหน้าเขาจะยิงได้ถึง25ลูกรวมทุกรายการอย่างแน่นอน ดิมิทา เบอร์บาตอฟอดีตกองหน้าของท็อตแนมฮอสเปอร์และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เตือนแฮร์รี่เคนคิดให้ดีหากเลือกย้ายซบปีศาจแดงเพราะพวกเขาไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกมานาน8ปีแล้ว อนาคตของดาวยิงทีมชาติอังกฤษกำลังตกอยู่ในเครื่องหมายคำถามหากไก่เดือยทองคว้าน้ำเหลวในฤดูกาลนี้และชวดโควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งอาจทำให้เขาตัดสินใจย้ายออกไปหาความสำเร็จ ถ้าเคนย้ายออกจากสเปอร์ผมไม่มีที่ที่เขาอยากให้ย้ายไปเป็นพิเศษตราบใดที่เขาย้ายไปในที่ที่เขาสามารถเล่นฟุตบอลแบบเดิมได้ แต่เมื่อคุณเปลี่ยนสภาพแวดล้อมที่คุณเป็นเบอร์หนึ่งแฟนบอลจะคาดหวังให้คุณแสดงผลงานทันทีเมื่อคุณยิงไม่ได้แฟนบอลจะกดดันคุณนี่คือฟุตบอลในสมัยนี้ เมื่อเขาย้ายทีมถ้าเป็นพวกเขามองหาถ้วยแชมป์แฟนบอลจะเอาชื่อเขาไปโยงกับแมนยูแต่พวกเขาไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกมานาน8ปีแล้วเขาต้องย้ายไปในที่ที่เขาจะมีโอกาสได้แชมป์บ่อยๆสิ่งที่เกิดขึ้นถ้าเขาย้ายไปในทีมที่ไม่ได้แชมป์เขาจะคิดว่าทำไมต้องเปลี่ยนสภาพแวดล้อมด้วยในเมื่อก็ไม่ได้แชมป์อีกแล้ว ผมคิดว่าเขาจะอยู่ในอังกฤษต่อไปและเขาจะไปอยู่ที่ไหนล่ะ แมนซิตี้มีเคซุสเป็นตัวเลือกในแดนหน้า แฮร์รี่เคนอาจเหมาะกับแมนยูแต่พวกเขาไม่มีกองหน้าตัวเป้ารุ่นราวคราวเดียวกันกับเขา เอดิสัน คาวานี่อยู่ในช่วงบั้นปลายอาชีพ ลิเวอร์พูลมีนักเตะฝีเท้าดีมากมายในแดนหน้า และอาร์เซนอลไม่มีนักเตะแบบนั้น เขามีข่าวกับเชลซี แต่มันจะเหมาะกับสเปอร์หรือเปล่า ขายให้อีกทีมในลอนดอน มันมีคำถามตามมามากมาย ดังนั้นเขาต้องอ่านเกมดีๆ และตัดสินใจอย่างถูกต้อง การตัดสินใจที่ง่ายที่สุดก็คืออยู่กับสเปอร์ต่อไป เขาคือตำนานของสโมสร และสามารถทำลายทุกสถิติที่เขาต้องการได้ ผมไม่เห็นโอกาสที่เคนจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศ เขาเป็นตำนานของอังกฤษ ทุกคนเคารพในตัวเขา ผมคิดว่าเขาจะอยู่ในประเทศนี้ต่อไป ถ้าแฮร์รี่เคนโทรหาผม ผมจะบอกให้เขาตัดสินใจทุกอย่าง ตัดสินใจโดยคำนึงถึงความถูกต้องและแรงจูงใจของตัวเอง ถ้าเขาย้ายทีมแฟนบอลบางส่วนจะผิดหวัง มันคือการตัดสินใจของเขา และมันเป็นการตัดสินใจที่ยาก สำหรับแฮร์รี่เคนทำไปแล้ว 217 ประตูจาก 329 นัดให้กับสเปอร์ ปัจจุบันเหลือสัญญากับสโมสรถึงปี 2024 คีราน แมคเคนนาผู้ช่วยโค้ชของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมายอมรับว่าทีมของเขานั้นต้องการเป็นแชมป์ยูโรปาลีกอย่างมาก ตามรายงานของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิว ปีศาจแดงมีคิวเปิดบ้านต้อนรับกรานาดาทีมแกร่งจากลาลิก้าในศึกยูโรปาลีกรอบควอเตอร์ไฟนอลเลก 2 ในคืนวันพฤหัส โดยพวกเขาได้เปรียบคู่แข่งด้วยการมี away goal ตุนไว้ถึง 2 ลูก จากชัยชนะ 2-0 ในเลกแรก ทำให้มีสิทธิ์ที่จะเข้าสู่รอบรองชนะเลิศสูง แมคเคนนาให้สัมภาษณ์ว่าแมนยูตั้งความหวังเอาไว้กับถ้วยใบนี้เป็นอย่างมาก และพวกเขาต้องการคว้าแชมป์ให้ได้ นักเตะและทีมสตาฟชุดนี้ถูกพูดถึงอย่างมากว่าพวกเขาอยากจะได้แชมป์แรกอย่างมาก เราเคยเกือบทำได้สำเร็จในการลงเล่นฟุตบอลถ้วยเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา และสมควรที่จะได้รับเครดิตจากการที่สามารถเข้าสู่รอบลึกๆได้เสมอ แต่นักเตะมุ่งมั่นที่จะก้าวผ่านจุดนี้ไปให้ได้ เรารู้ว่าเราต้องเล่นรอบควอเตอร์ไฟนอลและเซมิไฟนอลอย่างละ2เลกเพื่อจะไปถึงรอบชิงชนะเลิศ ซึ่งมันเป็นโอกาสที่จะทำให้เรามีแชมป์ติดมือในซีซั่นนี้ เรามองเห็นเป้าหมายทั้งในลีกและฟุตบอลยุโรปค่อนข้างชัดเจน และก็หวังว่านักเตะ จะโฟกัสกับสิ่งนั้น และผลักดันให้ประสบความสำเร็จได้ แมคเคนนากล่าว โอเล กุนนาร์ โซลชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภูมิใจพัฒนาการทีมตัวเองที่ดีวันดีคืนในทุกมิติ จนกล้าพูดได้ว่า ยุคหลังการล้างมือในอ่างทองคำของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันกำลังจะผ่านพ้นไปแล้วในอีกไม่นาน ช่วงเวลาหลังแชมป์ลีกหนสุดท้ายของแมนยูเมื่อปี 2013 พร้อมกับการวางมือของอเล็กซ์ เฟอร์กูสันถูกเรียกว่าโพสต์เฟอร์กี้ นับตั้งแต่นั้น เข้าสู่ฤดูกาลที่ 8 แล้วที่ทีมไม่เคยได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอีกเลย แม้จะมีแชมป์เอฟเอคัพปี 2016 ลีกคัพ 2017 หรือยูโรปาลีก 2017 แต่นั้นก็เทียบไม่ได้กับความยิ่งใหญ่ใต้บารมีเฟอร์กี้ซ้ำร้ายช่วงเวลากว่า 8 ซีซั่นที่ปีศาจแดง ใช้ผู้จัดการทีมทั้งฟูลไทม์และรักษาการไปกว่า 5 คน จนส่งผลต่อการสร้างความสม่ำเสมอ อย่างไรก็ตามการได้โอเลกุนนาร์โซชาเข้ามากุมบังเหียนแมนยูให้มีประสิทธิภาพและทิศทางที่ชัดเจนขึ้น แม้จะยังรอแชมป์ปลดล็อก แต่บอสวัย 48 ก็มองว่า เมฆหมอกที่ปกคลุมเหนือโอลด์แทรฟฟอร์ดกำลังจะผ่านพ้นไป และจะเห็นฟ้าหลังฝนที่สดใส เราไม่ได้อยู่ในยุคสมัยของเซอร์เล็กกันแล้ว แต่มันคือช่วงเวลาการเปลี่ยนผ่านหลังจากที่เซอร์เล็กวางมือ การนำผลงานชุดปัจจุบันไปเปรียบเทียบกับอดีตที่เคยเกิดขึ้น เพราะมันไม่มีชุดไหนที่จะดีไปกว่าเมื่อก่อน ไม่มีทาง ยิ่งกับเฟอร์กี้ เขาคือหัวหน้าตัวจริง เขาคือหนึ่งในบุคลากรที่ยากจะหาขึ้นไปแทนที่ แต่สิ่งที่เราทำคือกระบวนการสร้างทีมไปทีละขั้น ซึ่งหากทำได้ดี ผลลัพธ์ก็จะออกมาเป็นถ้วยแชมป์ เป็นตำแหน่งแชมป์ลีก แน่นอนนั่นคือความทะเยอทะยานของเรา ทุกคนในสโมสรทราบดีว่า ผมหมายถึงอะไร คุณต้องค่อยเป็นค่อยไปทีละก้าว อยู่บนพื้นฐานความจริง หากคุณสามารถจบอันดับ 2 ฤดูกาลนี้แล้วชนะไปเรื่อยๆ และแมนซิตี้ก็ชนะเกมของพวกเขาไป เราก็ชนะของเรา นับเป็นผลงานที่กล้าวแกร่ง ปีก่อนที่ 3 ปีนี้ที่ 2 เราใกล้แชมป์เข้าไปอีก มันคือการพัฒนาไม่ใช่จุดสิ้นสุด บั้นปลายคือตำแหน่งแชมป์ลีก ความนับถือต่อโซชามีมากขึ้นเรื่อยๆ ก่อนหน้านี้ มักจะถูกว่าเป็นผู้จัดการ ที่โลกสวย พูดให้ดูดีไปวันๆ แต่ผลงานที่แข็งแกร่งขึ้นในซีซั่นปัจจุบัน ทั้งมีตำแหน่งลุ้นแชมป์ยูโรปาลีกทำให้คำครหาว่ามือไม่ถึงหมดสิ้นแล้ว โซชา ผู้ให้โอกาสแห่งปีศาจแดงดาวรุ่งที่ถูกดันขึ้นสู่ชุดใหญ่ ในโลกลูกหนังยุคปัจจุบันที่เต็มไปด้วยธุรกิจการปั้นดาวรุ่งขึ้นมา เป็นเรื่องที่หาได้ยากขึ้นไปทุกขณะ แต่นับตั้งแต่ปี 2018 ที่โอเลกุนนาโซชาได้เข้ามาคุมทัพปีศาจแดง เขาได้เปิดโอกาสให้เหล่าบรรดาแข้งจากอะคาเดมี่ได้มีโอกาสโลดแล่นขึ้นสู่ชุดใหญ่มากมาย เหมือนที่เซอร์เล็กเฟอร์กูสันเคยสร้างเอาไว้ในอดีต และถึงเวลาในเกมที่แมนยูไนเต็ดบุกไปเอาชนะกรานาดา 2-0 ในศึกยูโรปาลีกเมื่อกลางสัปดาห์ แอนโทนี เอลองกา ปีกวัย 18 ปี ก็กลายเป็นแข้งรายที่ 14 เข้าไปแล้วที่ได้ก้าวขึ้นสู่ชุดใหญ่ เราจะพาไปดูกันว่า ก่อนหน้านี้มีใครกันบ้างที่รับโอกาสจากโซชา ไม่แน่ว่าแข้งเหล่านี้อาจก้าวขึ้นมาเป็นสตาร์ลูกหนังในอนาคตก็ได้ใครจะไปรู้ เมสันกรีนวูด ดาวเตะวัย 19 ปีก้าวขึ้นสู่ชุดใหญ่ในปี 2019 หลังโซชาจับมาลงเล่นในนาทีที่ 87 ในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกที่ดวลกับแปแชร์รอบ 16 ทีมเลข 2 จากนั้นฤดูกาลต่อมายอดกองหน้าที่ยิงได้ทั้งสองเท้าก็ทำผลงานได้อย่างสุดยอด